การพูดคุยระหว่างนายกอนุทินกับนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงนี้ ซึ่งนายอนุทินได้เผยถึงการพูดคุยที่เป็นการพูดตรงไปตรงมาและไม่มีการแอบแฝงใดๆทั้งสิ้น นายอนุทินเผยว่าประธานาธิบดีทรัมป์มีความกังวลเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ชายแดนไทย-กัมพูชา ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับความมั่นคงของประเทศไทย นายอนุทินได้รายงานผู้นำสหรัฐว่าจะเร่งดำเนินการเก็บกู้ให้เร็วที่สุดและเสนอว่าหากเก็บกู้เร็วเท่าไหร่จะให้ลดภาษีนำเข้าให้ประเทศไทย สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่เป็นการเสนอที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย แต่นายอนุทินได้ชี้แจงว่าการเสนอลดภาษีนี้อาจเป็นความเข้าใจผิดซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงพาณิชย์ได้ออกหนังสือให้ระงับการเจรจาภาษีกับสหรัฐแต่ก็ไม่ได้มีการระงับจริงๆซึ่งนายอนุทินย้ำว่าคำพูดของนายกรัฐมนตรีสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์และต้องเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ สำหรับความสัมพันธ์กับกัมพูชาก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งกัมพูชาได้แสดงความเสียใจต่อการยุติปฏิญญากัวลาลัมเปอร์แต่นับว่าเป็นการขอโทษเท่านั้นการจับมือกับฝ่ายกัมพูชาเป็นเรื่องที่ต้องมีการพิจารณาด้วยความระมัดระวังซึ่งไทยพร้อมที่จะกลับมาดำเนินการตามปฏิญญากัวลาลัมเปอร์อีกครั้งแต่ต้องมีการยึดมั่นในหลักการว่าความเป็นปรปักษ์ของกัมพูชาไม่ควรเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นเรื่องที่ควรพิจารณาด้วยความระมัดระวังการพูดคุยระหว่างประธานาธิบดีทั้งสองชาติได้เป็นการพูดคุยที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายแต่ก็ต้องมีการติดตามและพิจารณาผลการดำเนินงานต่อไปอย่างเคร่งครัด